สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ และวันนี้ครูแนทกับครูฟางจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง ของเล่นที่อยู่รอบตัว และการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆค่ะ ของเล่นที่อยู่รอบตัวเราทำจากวัสดุต่างๆ ซึ่งอาจเหมือนหรือแตกต่างกัน วัสดุที่ใช้ทำของเล่นมีอยู่หลายชนิด บางอย่างอ่อนนุ่ม บางอย่างแข็งแรงทนทาน บางอย่างเปราะบางแตกหักง่าย เราไปดูตัวอย่างของวัสดุที่ใช้ทำของเล่นกันค่ะ
ของเล่นที่ทำจากไม้มีความแข็งแรง แต่ผุง่ายเมื่อเวลาโดนน้ำนานๆ และไม่มีความยืดหยุ่นค่ะ ของเล่นที่ทำจากยาง มีความยืดหยุ่น ทนทาน แต่อาจจะหลอมละลายเมื่อโดนความร้อนสูง ของเล่นที่ทำจากพลาสติก มีน้ำหนักเบา ทำให้มีสีสัน และทำเป็นรูปร่างต่างๆได้ แตกและเปราะง่ายเมื่อโดนความร้อนสูง ส่วนของเล่นที่ทำจากผ้า มีความเหนียวและอ่อนนุ่มค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ ให้นักเรียนทำใบงานหน้าที่มีรูปหมี ระบายสีภาพตามสีที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ช่องที่มีเลข 1 ให้นักเรียนระบายสีส้ม ช่องที่มีเลข 2 ให้นักเรียนระบายสีชมพู ช่องที่มีเลข 3 ให้นักเรียนระบายสีฟ้า ช่องที่มีเลข 4 ให้นักเรียนระบายสีเหลือง ส่วนช่องที่มีเลข 5 ให้นักเรียนระบายสีเขียวค่ะ สำหรับวันนี้ครูนัทกับครูฟางขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย